ซุ่มถ่ายพรีเวดดิ้งหมากคิม ปล่อยซีนหวานพี่เธียรของน้องเมยในชีวิตจริงค่ะ เมื่อพูดถึงคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริงทำแฟนคลับฟินกันทั้งประเทศค่ะ คงต้องยกให้เป็นคู่ของพระเอกหนุ่มอย่างหมากปริญ กับนางเอกสาวคิมเบอร์รี่ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่ค่อยได้เห็นละครคู่กันเท่าไหร่ แต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วแหละก็ ความฟิน ความน่ารักก็ถูกถ่ายทอดออกมา จนทำให้คนที่ดูนั้นต้องยิ้มตามเลยแหละค่ะและดูเหมือนว่าช่วงนี้ทั้งคู่จะสาดความหวานกันจนถี่ยิบ ล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มหมากเองได้มีการโพสต์คลิปค่ะ เป็นการปล่อยซีนสุดหวาน ที่ร่วมกันถ่ายกับสาวคิมเบอร์รี่ เรียกได้ว่าเป็นมิวสิกวิดีโอแบบสั้นๆเลยก็ว่าได้ โดยในคลิปจะเห็นว่าทั้งคู่ไปถ่ายภาพกันท่ามกลางธรรมชาติ พร้อมกับความหวานที่สาดใส่กันไปมา โดยหนุ่มหมากเขาได้มีการโพสต์แคปชั่นว่า with you พร้อมกับแท็กหาทางด้านสาวคิมเบอร์รี่ค่ะแหม่ช่างเป็นโมเมนต์ที่แฟนคลับนั้น เห็นแล้วถึงกับอมยิ้มตามกันเลยล่ะค่ะ